หนาวใจจอยพี่น้องเลยหนาวใจจอยไปเห็ดงานก่อนเด้อคนยังบ่ตื่นวันนี้เป็นวันอาทิตย์มิดชิลี่อยู่ก็ค่อยตื่นผู้เดียวขยานอนกันเวิดวันอาทิตย์ผู้ใดก็ได้เห็ดการเห็ดงาน ใครกับเพตุงานคือเก้าโรงนักเรียนก็น,นอนยังเ่าตื่นกันไปกัตื่นไปเหตุงานชันตัว ยากาศค่อนข้างจะหนาวพี่นงเลยอันนี้บาร์เขาก็ยังบพ่เปิดเหนาเหนายัางสิเขากัน,นอนกันแล้วเหนาเหนายัางสินะนอนสบาย,ยดากแล้วผู้ใดก็ได้ทางผ่านทางผ่านประจำเลยนี่น เยีอกชะงัดขนาดเป็นวงเป็นบาหนางขัดแล้วพี่น้องขัดวิวอยู่ฟังเสียงลมมาด้่ย น้าไปทำงานตอนเช้าประตูเปิดแล้วบระธานจะเปิดแล้วประตูเปิดห <c oughs> นาวขนาดต้นไม้ต้นตอกเริ่มร่นแล้วเอาให้งานก่อนเด้อเ <c oughs> ห็นมาตกพี่น้องเห็นมาตกเม็ดบ่เป็นเม็ดฝนนะเม็ดหินมะพี่น้องเลย เห็นมาตกแล้วย่างไปเฮ็ดงานแล้วมาตอนแรงพราาู่ะลมันจนที่ข้าวจานพันธแล้วงานมาชี้ให้เบิ่งพพิน้องเลยหนาวไหลมันก็เป็นตะตกที่นาวไหลก็ได้